กราบสวัสดีนะครับผม FC ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับผม แล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนะครับมื้อนี้วันที่ 6 กรกฎาคมนะครับผม 2566 นะครับทางฟาร์มก็มีชุดนะครับชุด3ตัวเป็นแม่ลูกหนึ่งโคมกับแม่สาวโคมหนึ่งนะครับ คอกเดียวกันนะครับผม เข้าเรื่องเลยนะครับ แดงๆนี่เป็นแม่ลูกนะครับแม่ลูกเมียลูกแรกนะครับผมง้อลูกแรก เบิ้งอันนี้เป็นตัวอย่างของแม่ที่ใจลูกเกินโตนะครับผม เบิ้งได้เลยครับลูกสาว5 เดือนนะครับแม่รุ่นท้องนะครับ เบิ้งใจลูกงามครับเนื้อหนังดีแม่ที่ติดไทยหลายกว่าแต่ว่าลูกนี่ที่ติดมันแล้วนะครับ ติดมันหลายกว่าแล้วนะครับแม่สูง125นะครับผม บวกลบ 1-2 เซนครับ ขาวๆนี่เป็นแม่สาวนะครับผมเป็นแม่สาว แม่สาวสูง130กว่านะครับ32ถึง33นะครับ32ถึง33ใกล้จะพร้อมผสมแล้วครับผมเอาไปล่อผสมเลยโบดทั้ง3นะครับโบดทั้ง3เครื่องดำหมดนะครับผม เครื่องดำหมดทุกตัวนะครับเอาไปเลยครับยกชุดนี้38,000นะครับผม พร้อมส่งฟรี200 โลนะครับบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางทุกบาทครับผม เบิ่งครับงัวชุดนี้เป็นงัวสวนเขาใหม่นะครับแจ้งพี่แจ้งน้องไปก่อน ว่าแมนงัวขี้ดื้อนะครับว่าแมนงัวขี้ดื้อ แต่ท่านได้เป็นเสือกบันไดนะครับ ว่าแมนงัวขี้ดื้อเขาหาได้จับรูปได้บายได้นะครับ นี่ ให้เห็นเต็มๆเนี่ยนะครับผมบ่ได้เฟกบ่ได้หยังนะครับบอกเลย บอกตรงๆนะครับ ประกันตำหนิให้นะครับผมขาทกขาถอนส่วงสุดนะครับหางบ่ดอกนะครับผม เป็นงัว สนเขาไม่เสือครับเป็นงัวดื้อ นะครับผมตัวนี้มีสิทธิ์100ถึง135นะครับแม่ขาวเนี่ยประกันให้132 33ขึ้นครับ นะครับงามๆครับผมเนื้อหนังดี นี่นะครับเบิ้งได้นะครับโมเมนงัวขี่ดื้อนะครับผมโมเมนงัวขี่ดื้อ แค่ว่าท่านเป็นเสือกบันไดนะครับแต่ว่าจับจูงจับหยังได้นะครับ นี่นะครับผม โทรมาต่อรองหน่อยครับผม 0843211599นะครับพิกัดคอกตั้งอยู่บ้านดงใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชุดนี้นะครับขอบ่แยกนะครับขันแยกมันนี่เป็นงัวราคาแพงขึ้นมาทันทีนะครับผม มันนี่เป็นงัวราคาแพงเนาะยกไปมันคุ้มกว่านะครับคุ้มแน่นอนครับผม เบิ่งแม่ลูกนะครับแม่ที่จ่ายลูกเกินโตนะครับผมลูกสาวแค่5 เดือนนะครับลูกสาว5 เดือนแม่รุ่นท้อง อาจจะท้องนะครับว่าแม่รุ่นท้องเฮาบ่ได้ประกันท้องให้นะครับ ตัวเถิกมีตัวเถิกคุ้มครองนะครับกับนี่แหละพออีหลาเนี่ยนะครับ ในท่านนี้ถือว่ามาดีนะครับใจลูกบ่ขี้ไล่นะครับใจลูกบ่ขี้ไล่ อันนั้นครับ กำลังที่โยครับใหญ่ไปได้อีกหลายนะครับ ว่าจอยๆ ซื้อมันได้ราคาถือนะครับ บอกไว้ก่อนทางเฮาเน้นหาที่แหละครับ แม่ที่ใจลูกเกินโตนะครับ ไม่พี่ให้น้องเลี้ยง มันจังบ่ทุนหลายนะครับ มันจังบ่ทุนหลายบอกกันตรงๆนะครับ เอาไปเลี้ยงยังไงก็มีกำไรนะครับบ่มีขาดทุน ก่อนที่จะซื้อจะโทรมาต่อรองนะครับ รบกวนให้เบิ้งให้พิจารณาให้บอกกันให้ดีนะครับผู้สิเลี้ยงผู้สิเอา ให้มากันนะครับทั้งผู้เลี้ยงทั้งผู้ซื้อมันยัง ซื้อไปแล้วมันยังคำยังคูณนะครับผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าขันมีคนมามักดอกมันว่าเป็นดาเลี้ยงนะครับ งัวเฮาบ่ได้หาขายบ่ได้หามาราคาสูงนะครับ ผม คุ้มค่าแน่เนาะครับ38,000นะครับ38,000นี่นะครับ สนจิตตรงไหนสนจิตสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ผมสอบถามได้ งัว งามๆนะครับ ช่วงค่ำๆหามามันจะค่ำแล้วนะครับแดดนี่สีดีกว่านี่นะครับ ผม แดดออกสีดีกว่านี่ ปากกันตำนี้ก็ตามที่บอกนะครับ ผมขาทกขาถอนส่วงสุดหางดอกนะครับ ที่เหลือมันบ่แมน มัวที่ว่ามีเพิ่มมาเฮามันบ่แมนอุปสรรคกับการเลี้ยงนะครับ ผมเฮาบ่ถือ งัวราคาส่ำนี้เอาไปเลี้ยงนะครับ จังได๋ท่านก็บ่ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ โบทั้ง3ตัวนะครับ ผมครบเครื่องนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ทางฟาร์มก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ผม ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ผมในช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากนำนะครับ ผมยามมีมาท่านจะได้เห็นนะครับยามพวกผมลงคลิปนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนท่านนะครับ ผม สำหรับมื้อนี้ทางเขาก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ผมกราบสวัสดีครับ